ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย เอ๊ะทำไมดวงจันทร์ถึงชอบเดินตาม รุ้งที่โผล่ขึ้นมาไปตกที่ใด สัตว์น้อยใหญ่จะไปอยู่ที่ไหนถ้าโลกนี้ไม่มีป่า โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ปะปะดาปะดาปะปะปะดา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 ปะเปา ปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะปะปะดาปะดา ปะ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 ดาปะดา ปะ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 ดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะดาปะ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 
แบะวันนี้มีอาหารหลายชาติเลยนะ
พิซซ่า อาหารอิตาเลียน
ขนมปังหน้าหมู ขนมปังของฝรั่ง หน้าหมูปรุงรสแบบไทยๆ พร้อมน้ำจิ้มแตงกวาอาจาด
ปอเปี๊ยะสดแบบจีน แป้งห่อผัก และเนื้อสัตว์ราดหน้าด้วยน้ำปรุงรสเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดี
มาตะบะ แป้งนุ่มๆกรอบๆใส่ผักที่น้าชุมชอบ แต่เรากินเลี้ยงเนื่องในโอกาสอะไรกันนะ
ในโอกาสที่ฉงายได้รางวัลวาดภาพครับ
พิซซ่าชิ้นนี้กลิ่นรสแปลกๆนะ แต่อร่อยดี
แบะนั่นเป็นพิซซ่าหน้าแอนโชวี
หรือปลาร้า
ฮ่า
ฮ่า
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าแบบฝรั่งไง
ฝรั่งก็มีปลาร้าด้วยเหรอครับ
มีครับ เราจะกินอาหารกันก่อน จากนั้นไปพบลุงมะตูมช่วงสนุกกับคำ แล้วเรียนรู้ปลาร้าต่างประเทศด้วยกันครับวันนี้
เยี่ยมเลย ขนมปังหน้าหมูอร่อยมาก สองคำนี้สับสนปนเป ลุงเลยจะมาทำความเข้าใจอีกครั้งนะครับ นั่นคือคำว่าหน้าและหน้าที่ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ ใบหน้าทุกคนรู้ดี หน้านี้ยิ้มแย้มทักทาย หน้ากลมหน้ายาวบ้างหน้ารูปไข่ ล้างสะอาดสดใส อารมณ์ก็เบิกบาน คำว่าหน้า สะกด หอหีบ นอหนู สระอา ไม้โท คือหน้าที่เป็นคำนาม ส่วนหน้า นอหนู สระอา ไม้เอก เป็นคำประกอบคำกริยา หมายถึง ควร ชวนให้ ทำให้ อยากจะ ลองดูภาพวาดของฉงาย สื่อแสดงคำว่าหน้าและหน้านะครับ
เป็ดน้อยหน้าตาน่ารัก พี่ย่นแยกเขี้ยวทำหน้าดุร้าย ดูน่ากลัวมาก ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ดูน่ากินมาก พี่ขอลอยยิ้มหน้าบานเลย ป้าไก่ทำหน้าเหย่เกเมื่อเจอกองขยะน่ารังเกียจกองโต
น้องฉงายแบ่งพิซซ่ามาให้ขอลอย เป็นพิซซ่าหน้าแอนโชวีซะด้วย ได้ยินว่าแอนโชวีนี่เปรียบได้กับปลาร้าของไทย
ใช่จ้ะ อาหารประเภทนี้นะ แต่เริ่มเดิมทีน่ะเกิดจากการหมักปลาด้วยความจำเป็นเมื่อจับปลาได้มาก จึงหมักไว้กินยามขาดแคลน ป้าว่าเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกเลยนะ
การหมักปลาร้าเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาของคนไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ปลาร้าหรือปลาแดก คือปลาที่หมักด้วยเกลือ ใส่ข้าวคั่วหรือรำ คำว่าแดกมาจากคำว่าแหลก เนื่องจากปลาที่นำมาทำปลาร้าส่วนใหญ่จะเป็นปลาเล็กปลาน้อย หรือสับปลาใหญ่ให้แหลกเพื่อให้เข้าน้ำเข้าเกลือได้ทั่วตัวปลา ปลาร้าเต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย เช่น โปรตีน โอเมก้า โปรไบโอติก ธาตุเหล็ก วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิธีกินปลาร้าให้ปลอดภัย คือทำให้สุกก่อนรับประทานนะคะ
นอกจากประเทศอาเซียนที่มีปลาร้าแล้ว ประเทศในยุโรปก็มีปลาร้าด้วยนะ ลือเตอร์ฟิส เป็นปลาร้าชนิดหนึ่งของกลุ่มชาวสแกนดิเนเวีย คือประเทศนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ ทำจากปลาประเภทปลาเนื้อขาวตากแห้งแล้วแช่น้ำเย็นจัดและน้ำด่างเข้มข้น เนื้อปลาที่ผ่านกรรมวิธีเหล่านี้จะมีลักษณะคล้ายวุ้น เป็นวิธีถนอมอาหารของเมืองหนาวครับ บ้างก็มีวิธีหมักปลาร้าต่างออกไปเช่นหมักในหลุม ตัวอย่างที่พบคือหลุมโบราณอายุเกือบหมื่นปี
ที่นี่เรียกว่านอสซุนแนนซุนประเทศสวีเดน
พบหลุมหมักปลาร้ายุคปลายน้ำแข็งที่สวีเดนอายุ 8,600 ถึง 9,600 ปีมาแล้ว
การหมักปลายุคนี้ใช้แค่เครื่องมือหินไม่กี่ชิ้น
ไม่มีการต้มเกลือ
ยังไม่รู้จักการปั้นหม้อเลยแต่แม้จะไม่มีหม้อไม่มีเกลือ
เขาก็ทำปลาร้าหมักได้โดยใช้วิธีขุดหลุมและหมักปลาร้าไว้กับไขมันสัตว์และไม้สนเก็บไว้กินได้นานๆเก่งจริงๆอ๋อแต่ปลาร้านี่จะอร่อยไหมนะ
จากเหนือสุดในยุโรปที่มีการถนอมปลาไว้กินนานๆ อีกแห่งหนึ่งที่มีการทำอาหารคล้ายปลาร้าคือประเทศในยุโรปตอนใต้ อิตาลี ปลาร้าอิตาลีมาจากแอนโชฟแปลว่าปลากระตักซึ่งเป็นปลาทะเลขนาดเล็ก วิธีทำและวิธีกินก็คล้ายๆปลาร้าไทยคือใช้เกลือเป็นหลัก แต่เขาจะแช่น้ำมันมะกอกด้วยแล้วจึงนำไปประกอบอาหารเช่นพิซซ่าสปาเกตตี้สลัดและขนมปังแบบต่างๆ
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มา4-5 ใบ
อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา
หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูหมา
ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล
เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำกะจระเข้
ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี คำกลอนอ่านมีสัมผัสคล้องจอง
ทั้งสนุกได้ฝึกจังหวะจากหนังสือประถมกอกาครับ
ซึ่งเป็นแบบเรียนเล่มแรกของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ
ฝึกอ่านออกเสียงฝึกจังหวะแถมด้วยการทำอุปกรณ์เล่นกัน
กับเสียงเพลงด้วยดีไหมคะ
ดีครับ
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ แม่กาก็มาไล่ แต่แม่ไก่ไล่ตีกา ลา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 แม่กอกาอาอาอีอี ลาลาลีไม่มีตัวสะกดไก่มาปลาทู หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูมา ปูสะแมแลปูนากะปูมาปูทะเล ลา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 แม่กอกาอืออืออูอู ลาลาลูไม่มีตัวสะกดเช่นหมูกะปู